สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง BestRider นะครับทริปนี้นะครับเราก็จะมี จุดหมายปลายทางนะครับที่จังหวัดชายแดนนะครับฝั่งตะวันออกสุดของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเราก็ได้เดินทางนะครับเส้น จากกรุงเทพนะครับออกไปสู่มิตรภาพนะครับจังหวะดีที่ผมเดินทางมานะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ผ่านถนนเส้นนี้นะครับเส้นมิตรภาพ บริเวณแถวแถวลำตะคองนะครับ ก็ได้โอกาส เหมือนโชคดีนะครับที่ได้เจอบรรยากาศตามที่เห็นนี้นะครับเป็นทะเลหมอกครับ ผมก็ไม่เคยขับรถผ่าน เส้นนิมิตภาพนี้นะครับแถวละแวกนี้แล้วแล้วเจอทะเลหมอกนะครับก็ ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีในการเดินทางทริปนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่า บรรยากาศในทริปนี้นะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็มีอะไรที่น่าดึงดูดให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนได้ไปท่องเที่ยวนะครับส่วนในตอนนี้ก็ไปชมบรรยากาศวิวสวยๆระหว่างทางที่เราเดินทางนะครับกับถนนเส้นมิตรภาพระหว่าง จุดลำตะคองนะครับเดี๋ยวก็ไปดูบรรยากาศกันได้ครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ BestRider นะครับ วันนี้เปิดรายการก็จะแบบ ชิลๆหน่อยนะฮะ เอ่อวันนี้เราก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะเราก็จะมา ท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่นะครับ เป็นจังหวัดที่ เอ่อคนอาจจะไม่ อ่าอาจจะไม่ค่อยได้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 มาท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ฝากถือแป๊บหนึ่งครับรู้สึกว่ากล้องมันจะเงยไปหน่อย อ่ะ โอเค นะครับที่นี่ที่เรามาวันนี้ก็คือเป็น อำเภอเขมราฐ นะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่ หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่ามันมี แหล่งท่องเที่ยวที่นี่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมขอพามา พามาเยือนพามาเยือนนะครับว่าที่นี่ก็มีมี มีอีกหนึ่งจุดที่ สมควรที่จะมาท่องเที่ยวที่หลายๆคนอาจจะไม่คิดหรืออาจจะไม่ ไม่รู้ไม่อาจจะไม่ดังในโซเชียลนะครับแต่ว่าที่นี่ รับรองว่า สวยแน่นอนนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันว่าที่เขมราฐเนี้ย มันมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวตามมาดูกันครับ ครับเนี่ยก็เป็น ถนนคนเดินนะครับ ของ อำเภอเขมราฐนะฮะที่เราเห็นเนี่ย นะครับ ก็จะมี ผู้คนมาท่องเที่ยวนะครับจริงๆหลายๆท่านอาจจะไม่คิดว่าที่ จังหวัดอุบลจะมี เขาเรียกอะไรมีถนนคนเดินนะครับแต่นี่ก็ อย่างที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็จะมี มันมีนะฮะมันมี หลายท่านอาจจะไม่คิดว่าว่าจะมีนะครับ นะครับ เป็นอีกหนึ่งจังหวัด โอ้ นี่ครับ ไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ที่ผมมา ได้ยินเสียงเพลงชาติไทยด้วยครับ ทุกคนยืน เคารพธงชาตินะครับ นี่คือความเป็นไทยของเราครับ ทุกคนยืน เคารพธงชาติครับ นี่แหละคือความ เป็นไทยของเรานะฮะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับพอดี อยู่ในแหล่ง ชุมชนนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงครับตามไปดูอีกทีครับ
อย่าไปเทินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาว ก่อนที่เจ้า จะเสียใจ เย็นเย็นบ้านเราดีก็ห้องแอร์ มีพ่อ และแม่ พ่อและแม่ท่านคอย
ครับก็เข้ามาด้านในนะฮะ ก็จะเห็นว่า คนเยอะมากนะครับคนเยอะมากๆนี่ผมมาตอน หกโมงเย็นเมื่อกี้ที่เรา เคารพธงชาติไปนะครับ คนก็ เนี่ยครับหลายๆคนอาจจะไม่คิดว่า ที่อุบลนะครับที่เขมราฐจะมี จะมี ถนนคนเดินนะฮะ อ๋อมีตรงนี้มี signature มี signature ผมให้ดู signature ตรงนี้หน่อย นะครับ เขาบอกว่ามีนี่ครับ ร้านร้านข้าวจี่ร้านข้าวจี่ นะครับแล้วข้าวจี่เป็นอีกหนึ่งร้าน เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งอาหารที่ เอ่อคน อีสานเขาทานกันนะครับ ที่นี้ก็เยอะนะฮะ เยอะมากๆเยอะมากๆให้ดูบรรยากาศไปก่อน มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะ อยากจะทานกันนะฮะ โอ้นี่มีรถบิ๊กไบค์ด้วย <laughs> มี คิดถึง อาร์ วัน เลยครับพอเจอกันนี้ วันนี้ไม่ได้เอา อาร์ วัน มานะครับวันนี้ เอิญว่ามารถยนต์ วันนี้มารถยนต์วันนี้มารถยนต์ นะครับ เพื่อนสมาชิกวันนี้มากันประมาณ สามสี่ คนนะฮะ ก็มั่วๆกันมา เพราะว่าที่นี่มันสวยดีก็เลยมานะครับเดี๋ยวลองดูว่า ยาวๆจะเป็นยังไง ครับตอนนี้เราก็จะมาอีกหนึ่ง ไคลแม็กซ์นะครับที่อยู่ด้านหน้าผมนะฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง จะมี เอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะเป็นจุดที่ลำวง
ไม่ใช่ลำวง
เขาเรียกอะไร
ลำ อะไรวะ ลำย้อนยุค
อ๋อลำย้อนยุคนะครับ ด้านหน้าผมเองไม่อยู่ด้านหน้าแล้วครับเดี๋ยวตามไปดูว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง คนเยอะมากๆ
เสียงดังมากไม่ได้ยินครับ พอดีผมอยู่ในงานครับ
เริ่มลำแล้วครับ ด้านหลังผมนี่เอง เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ <laughs> นี่ครับ เขากล้องดิ นี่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 เห็นไหม นางลำนางลำเอ๊ะ ใครบอกว่าอุบลไม่มี ที่ท่องเที่ยวดีๆนะครับวันนี้พิสูจน์ให้ดูแล้วครับ ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐ สวยงามแน่นอน
อย่าคิดว่าเป็นคนเลวร้าย เขา ไม่มีเยื่อใย จะทนทำไมกับคนใจ เจ็บ มากให้โทรมา จะไม่ต่อว่าเลยสักคำ จะรักษาแผลใจที่เขาทำ ลบรอยช้ำเติมคำรักไว้ เบาแท้
เมื่อกี้เหมือนจะเป็น
ไม่มีเยื่อใย
ที่ผมให้ดูนะครับนี่จะเป็น
จะทนทำ
ก๊อปปี้โชว์ของอาจารย์
คนใจ
สลาคุณวุฒินะครับ ไม่แน่ใจว่าไมค์ผมได้ยินไหมนะ
ไม่
แต่ว่า
จะไม่ต่อว่าเลยสักคำจะรักษาแผลใจที่
เอฟ ซี เยอะมากครับ แม่
ลบรอยช้ำ
นะครับ
เติมคำ
แต่ว่าเสียงแกก็
ไว้แทน
โอเคมากนะครับ
ให้รู้ยังมีอีกคนคิดถึง เจ็บนิดหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่
อยากค้างไว้ในใจ
ครับเมื่อกี้ตรงร้านทองเมื่อกี้นะฮะ ถ้าได้ยินเสียงนะครับก็ คนเยอะมากตรงที่ มีคล้ายๆก๊อปปี้โชว์ผมไม่แน่ใจว่าหรือผมจำแกผิดไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่าผมจำอาจารย์แกผิดหรือเปล่าเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นก๊อปปี้โชว์หรือเป็นตัวจริง
ตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงเหรอ
ก๊อปปี้โชว์
อาจารย์
เสถียร
อาจารย์เสถียรทำมือโอ้นะครับ แสดงว่าเมื่อกี้ตัวจริงนะครับผมตาไม่ถึงเองนะฮะ ผมตาไม่ถึงเองครับ
ตัวจริงครับพี่เสถียรครับเมื่อกี้
อ๋อพี่เสถียร
ครับ
เสถียรทำเอง
ทำมือ
อ๋อเสถียรทำมือ
ครับ
เออถึงว่าคนดูเยอะ พอดีผมไม่ไม่ใช่แนวแนวเพื่อชีวิตนะครับ แต่ก็คุ้นๆกันอยู่นะฮะคุ้นหมายถึงว่าคุ้นๆเพลงกันอยู่ ก็นั่นแหละครับ นี่คืออุบลราชธานีนะครับ เขมราฐนะครับใครว่าไม่มีของดีนะฮะ เป็นอำเภอเล็กๆที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่ว่า มี มีของดีๆเยอะ เออมีของดีๆเยอะมี มีอะไรให้เราดูเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกว่ามันมันมันจะมีอะไรนะครับเพราะว่าเพิ่งเดินเข้ามาได้ประมาณครึ่งทางนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ มองกล้องนะครับมองกล้องหน่อยทักทายนะครับ นี่นะครับสวัสดีครับนี่เป็นเพื่อนที่ เขาเรียกว่าเจ้าถิ่นนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นขาใหญ่ที่อยู่ที่นี่นะครับ
มีอะไรบอกได้
<laughs> มีอะไรบอกได้นะครับ
โคลุงตุ๊
บอกได้นะครับแต่ช่วยไม่ได้นะฮะบอกได้อย่างเดียวนะครับ
ช่วยไปเรียกตำรวจให้
ตอนนี้ก็กำลังยืนรอ แม่บ้านเขาอยู่นะครับพอดีว่าแม่บ้านนี่พา ลูกๆไปเดินเที่ยวกันนะครับ เราก็ รอไปแถวๆนี้นะ วนๆไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า ขากลับดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เดินมาสุดทางแล้ว ตลาดนี่อยู่ประมาณสัก ร้อยเมตรถึงป่าวะ
เกิน
เออน่าจะประมาณสัก
สองสามร้อยเมตร
อ่าน่าจะสักสองสามร้อยเมตรนะครับที่ที่ที่เดินมานะครับตลอดเส้นทาง เส้นทางที่เราเห็นนี่นะครับ ก็กำลังดีครับไม่เหนื่อย ครับไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
แค่ซึมซึม
อ่าหรือว่าเอ่อ ใครจะพาพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายมาเดินผมว่าน่าจะน่าจะเดินไหว น่าจะเดินไหวอยู่นะครับ ก็ลองกันมาครับลองมากันได้ครับ ครับก่อนกลับเดี๋ยวไปเจอ อาจารย์เสถียรทำมือสักอีกหนึ่งรอบครับ
ที่ฉันได้อ้อล้อ อ้อล้อ หรือมันจะมากไปไหมที่บอกว่ารักเธอจนหมดใจ หรือมีคนอื่นอีกไหมที่บอกว่ารักเธอมากกว่าฉัน เปิดให้ดูหัวใจ
คนเยอะมากครับ แล้วก็
บริรับกับพี่น้องเขมราฐเด้อนักท่องเที่ยว เมื่อบ้านบ่ได้ร่ำเลย
นางรำก็เยอะมาก นี่ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปแจมได้นะครับ เห็นว่าพี่คนนี้ได้เข้าไปแจมอยู่นะฮะ แต่ใหญ่ผมเข้าไปเลยครับหน้าตา ไม่ค่อยเข้ากับ บรรยากาศนี้เท่าไหร่ ครับ เราขอกลับแล้วครับ เมื่อกี้ก็ได้ดู ลำสวยๆจากทาง แม่ๆเขานะครับ ผมว่า ดีแต่ว่าตอนนี้เริ่มร้อนแล้วฮะ เริ่มร้อนแล้ว นะครับเดี๋ยวขอ เดินกลับก่อน ถือว่าก็ ก็ดีนะครับ ก็ได้ บรรยากาศการท่องเที่ยวอีก รูปแบบหนึ่ง แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคน คนเยอะอย่างนี้ก็ต้อง เข้มงวดนะครับก็ต้อง ช่วยกันเขาเรียกอะไรนะ รัดเข็มขัด นะครับ safety นะครับโดยการใส่แมส ใส่หน้ากากกันนะฮะไม่ใช่ว่า จะมาแบบ เปลือยๆเปล่าๆนะครับ เพราะว่าคนเยอะขนาดนี้นะฮะ ก็ต้องดูแล ตัวเอง ดูแลสังคม
ดูแลครอบครัว
ดูแลครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเดินกลับแล้วครับเดี๋ยวจะต้อง ไปที่พักต่อนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเก็บบรรยากาศขากลับให้ดูอีกทีหนึ่ง สวยๆนะครับเผื่อใครอยากจะ มาท่องเที่ยวที่นี่นะฮะ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆ ตอนแรกเหมือนลมจะเย็นนะฮะ เดินไปเดินมาเริ่มจะร้อน ชักจะไม่ใช่แล้ว ข้างนี้บ้างเอาข้างนี้บ้าง นะครับ กว่าจะหลุดมาได้ จริงๆเหลี่ยมนี้กำลังดี นะครับ แม่ เห็น เห็นคันนี้มาจอดแล้ว มันน่าเอา อาร์ วัน มามาก <laughs> แต่วันนี้ไม่ได้เอา อาร์ วัน นะครับวันนี้เอารถยนต์มานะครับ วันนี้เอารถยนต์มาเพราะว่ามี สมาชิกร่วมมา หลายคนอุ้ย แสงดีแสงดีแสงสวยมากในกล้องวันนี้วันนี้ ดูแล้ว ก็ ฝากไว้อีก หนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อำเภอเขาเรียกถนนคนเดิน นะครับถนนคนเดิน อำเภอเขมราฐนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ ก็สามารถ เดินทางมาท่องเที่ยวกันได้ตลาดนี้จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันธรรมดา วันธรรมดาไม่มี
เสาร์
อ่ามีวันเสาร์มีวันเสาร์ ถ้าถ้าจะมาให้เจอ ให้เจอนางรำเจอบรรยากาศแบบนี้ ต้องมาวันเสาร์นะครับต้องมาวันเสาร์ถ้าวันอื่นมันไม่มี นะครับวันอื่นจะไม่มีถ้ามาวันนี้ก็ก็จะเจออย่างเงี้ย นี่นะครับ มาเจอพี่เขา ต้อนรับ นักท่องเที่ยวอยู่นะฮะ ไปไง วิบวับวิบวับมากเลย นะฮะ แต่ถ้ามา ถ้ามาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยหรือว่าวันอาทิตย์จะไม่มีนะครับ ก็ให้ วางแผนการท่องเที่ยวกันสักนิดนึง ก่อนที่จะมานะครับ ก็ ไว้เจอกันทริปหน้า ว่า จะไปไหนกันต่อนะครับทริปนี้ก็ขอ ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ก่อนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่พัก ไปไปทานมื้อค่ำกันก่อน เราเจอกันใหม่ทริปหน้าครับกับ BestRider ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วสำหรับทริปนี้นะครับทริปหน้าเราจะไปไหนอย่าลืมติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับกับ BestRider ครับสวัสดีครับ